ไทยทีวีสีช่อง3ร่วมกับ Honey and Friend Entertainment บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน พริกไทยตราผึ้งหลวง เสนอ
สุดสัปดาห์นี้นะครับ2ชั่วโมงจากกรุงเทพนะครับผมตั้งใจจะหาที่ที่เป็นธรรมชาติเที่ยวสักหน่อยครับแล้วเขาก็บอกว่าที่อำเภอหนองหญ้าปล้องจังหวัดเพชรบุรีเนี่ยนะครับมีบ่อน้ำพุร้อนแล้วตอนนี้เนี่ยผมก็มาถึงแล้วครับบ่อน้ำพุร้อนหนองหญ้าปล้องที่แรกที่เดียวในเพชรบุรีครับ
ข้ามแม่น้ำแผ่นฟ้าโลกเป็นของเรา เที่ยวละไมไทยแลนด์เวิลด์
เรียนเชิญนะครับท่านไหนที่จะขึ้นแหล่งกำเนิดน้ำแร่นะครับหรือน้ำพุร้อนนะครับของอำเภอหนองหญ้าปล้องจังหวัดเพชรบุรีเรียนเชิญครับเรามีรถสองแถวบริการขึ้นแหล่งกำเนิดน้ำแร่นะครับเรียนเชิญได้เลยครับ
เฮ้ย รถจะออกแล้วครับ ข้างบนครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ไปข้างบนได้ใช่ไหมครับ
ได้ครับ
ไปครับค่ารถคนละเท่าไหร่ครับ
คนละ20 บาทครับ
20 บาท
ครับ
จ่ายเลยไหมฮะ
ด้านบนฮะ
จ่ายข้างบนเหรอ
ครับผม น้องมาตรงนี้กี่ครั้งแล้วครับ
ถ้าที่หนองหญ้าปล้องนี่ผมมาครั้งแรกเลยนะครับเนี่ย
ครับผม
ครับผมเอ๊ะแต่ผมอยากรู้ว่าข้างบนมันเป็นยังไงบ้างแล้วก็เดินทางไกลไหมครับ
ก็ประมาณ1 กิโลครับไปกลับ นะครับเป็นต้นแหล่งกำเนิดของน้ำพุร้อนหรือน้ำแร่ที่นักท่องเที่ยวเขานิยมแช่กันนะฮะตรงนี้ก็เป็นความโชคดีนะครับที่น้องได้เข้ามาในจุดนี้นะครับได้มาเยี่ยมช้มแหล่งกำเนิดน้ำพุร้อนหรือน้ำแร่ที่เดียวของจังหวัดเพชรบุรีนะครับ
โอ ระยะทางไม่ไกลเลยครับคุณผู้ชม
ครับ
ผมว่าถ้าเป็นผมมาคนเดียวผมอาจจะเดินขึ้นมาอันนี้เดินขึ้นมาได้ใช่ไหมครับ
เดินได้ครับเหมาะสำหรับการเดินออกกำลังกายนะครับบางท่านนักท่องเที่ยวที่ขึ้นมาก็บางทีจะขึ้นมากับรถยนต์อย่างผู้สูงอายุหรือเด็ก
อ๋อ ครับ
แต่บางท่านก็อยากจะออกกำลังกายก็เดินกลับได้นะครับเรียนเชิญเดี๋ยวไปดูต้นบ่อกำเนิดทางด้านนี้นะครับ
วิใจดีจังเลยพาผมไปด้วยอ่ะ
ครับ
คุณผู้ชมอากาศดีมากเลยอ่ะเวลาเราเดินมาตรงนี้แล้วลมพัดเข้ามาปุ๊บเวลาละอองน้ำมันแบบโดนหน้าสดชื่นมากเลยครับเหมือนมีคนมาสเปรย์หน้าให้เราเลย <laughs> เราคุยกันมาตั้งนานแล้วเนี่ยผมยังไม่รู้เลยว่าพี่ชื่ออะไรครับ
อ๋อผมชื่อผู้ใหญ่บารมีครับ
โอ้ผู้ใหญ่บ้านสวัสดีอีกรอบครับ
ดีครับ
โอ้โห
ยินดีครับ
ผู้ใหญ่ครับ
ครับผม
ตอนนี้ผมเห็นอยู่2บ่อบ่อที่เป็นบ่อกำเนิดน้ำแร่คือบ่อไหนครับ
ครับ คือบ่อนี้ครับเป็นบ่อต้นกำเนิดเป็นบ่อแม่บ่อดั้งเดิมที่เกิดขึ้นโดยธรรมชาติจริงๆก็บ่อนี้เลยครับ
ครับผม
ครับผม
แล้วมีความเป็นมายังไงบ้างอะครับ
ความเป็นมาตรงนี้บ่อกำเนิดน้ำแร่ณจุดนี้ตั้งแต่เริ่ม มี ผู้เฒ่าอยู่สองท่านที่ได้มาตั้งหมู่บ้านอยู่ตรงนี้ก็คือมาค้นพบน้ำแร่ณตรงนี้ คือเป็นน้ำพุร้อนนะครับแล้วก็ได้ใช้ในครัวเรือนในตรงนี้ก็คือได้ตั้งหมู่บ้านขึ้นมาก็ออกลูกออกหลานในทุกวันนี้ฮะหลังจากนั้นก็ที่ได้เริ่มพัฒนามานะครับในระยะประมาณ20 กว่าปีที่ผ่านมานะครับ พอพัฒนาตรงนี้เสร็จนะครับอบจ.มาพัฒนาให้นะครับแล้วหลังจากนั้นก็ได้มีคณะทางอาจารย์ มหาวิทยาลัยจากม.ราชภัฏนครปฐม ทางเกษตรกำแพงแสนครับมอเกษตรกำแพงแสนแล้วก็หอการค้านะครับแล้วก็มอนเรศวร ร่วมมือกันนะผลวิจัยในตรงนี้ออกมานะครับ ว่า น้ำแร่ตรงนี้ความร้อนจากใต้ดินผิวดินจากตรงนี้ตรงบ่อแม่ตรงนี้ได้ขึ้นมาตรงนี้นะครับจากก้นบ่อเลยขึ้นมานะครับ ผลวิจัยจากคณะนักศึกษามาวิจัยกับคณะอาจารย์ดร.นิพนธ์เชื้อเมืองพานนะครับแล้วก็ อาจารย์อนบหอมจันทร์นะครับว่าผลออกมาเป็นที่น่าพอใจนะครับว่า ตรงนี้ให้มีความสะอาดเหมาะสำหรับให้กับนักท่องเที่ยวได้มาใช้บริการในตรงนี้นะครับแล้วก็ จากที่คณะอาจารย์ที่ผลวิจัยออกมาก็คือว่า ความร้อนนะครับจากใต้ดินที่ขึ้นมาผิวดินนะครับได้ มีเครื่องเทสตรงนี้อยู่ที่ 47-52 องศาตามฤดูกาลนะครับแต่ละหน้าช่วงหน้าหนาวหน้าฝน หน้าร้อนนะครับ ไม่มีการคลาดเคลื่อนมากกว่ากันไปกว่านี้นะครับในตรงนี้นะครับ
สมกับที่บอกกันเลยนะครับว่าจังหวัดเพชรบุรีเนี่ยใครได้มาเที่ยวทั้งทีต้องเที่ยวให้ได้3น้ำครับทะเลผมก็ไปมาแล้วแม่น้ำเพชรบุรีผมก็ไปมาแล้วและครั้งนี้ที่บ่อน้ำพุร้อนหนองหญ้าปล้องครับ บ่อเมื่อกี้อุณหภูมิ30กว่า
ครับผม
บ่อนี้
อยู่ที่ประมาณ50องศาครับ
50องศา
ครับผม อันนี้ขึ้นจากใต้ดินสดๆเลยฮะ
โอ้โห
ที่ไหลลงมานะครับตรงนี้นะครับที่เห็นอยู่นะครับ
ครับ
ในพื้นที่เรานะครับก็มี ผลไม้นะครับของในพื้นที่เรานะครับให้กับนักท่องเที่ยวนะครับได้มา อุดหนุนกันนะครับ
นอกจากจะมีที่แช่เท้าแล้ว
ครับผม
ก็ยังมีตลาดของชุมชนด้วย
นะครับครับผมขนม
ขนุน ซุปเปอร์ขนุนเลย
ครับ
ใหญ่มาก
ครับ
โอ้โห
ครับด้านในก็พร้อมกาแฟสดด้วยนะฮะ
อ๋อ
มีที่นั่งทานอย่างเต็มที่เลยด้านในแบบนั่งสบายชิวๆเลยฮะ
โอ้โห สุดยอดเลยอ่ะผู้ใหญ่ครับตอนนี้เราไปแช่เท้ามาแล้ว
ครับผม ครับผม
และเราก็เดินดูของในชุมชนแล้วนะครับเห็นบอกว่าที่เนี่ยมีแช่น้ำแร่ด้วยใช่ไหมครับ
ครับ ครับมีแช่เป็นแช่ส่วนตัวเลยฮะอยู่ทางด้านนี้ครับ
อ๋อเอาละครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวช่วงหน้าเราไปนอนแช่น้ำแร่เพื่อสุขภาพกันครับ
ร่วมเดินทางละไมไปกับบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
เที่ยวละไม ไทยแลนด์เวิลด์ เที่ยวละไม ไทยแลนด์เวิลด์
ร่วมเดินทางละไมไปกับพริกไทยตราผึ้งหลวง
เยอเย่อังลุงที่เลโยรอ ครับ
ผมทวนไม่ได้นะครับ
ครับ
แปลว่าอะไรครับ
ครับ ฉันมาอาบน้ำแร่ตรงนี้ครับ
ฉันมาอาบน้ำแร่ตรงนี้เป็นภาษาอะไรครับเนี่ย
ครับผม เป็นภาษากะเหรี่ยงฮะ ครับผม
โอ้โห
ที่เชิญชวนนักท่องเที่ยวได้มาอาบน้ำแร่เพื่อสุขภาพตรงนี้เป็นภาษาพื้นถิ่นฮะ
อ๋อตอนที่เราเข้ามาใช้บริการที่นี่เราต้องเตรียมอะไรบ้างครับ
ครับ ก็ตอนนี้ก็มา แบบนี้คือได้เลยฮะก็คือว่าพอมาปุ๊บเราก็มาบอกทางพนักงานทางด้านนี้
ครับ อืม
นะครับ ประสงค์ที่จะอาบน้ำแร่ก็จะมีการฉีกตั๋ว
ครับผม
ตรงนี้นะฮะคือหนึ่งท่าน ท่านละ50 บาท
ครับ
แล้วก็ถ้าไม่มีผ้าเช็ดตัวนะครับทางพนักงานก็จะมีผ้าเช็ดตัว
อ่า
นำมาให้ผืนละ 10 บาท
ครับผม
เข้าเพื่อเช็ดตัวยามเวลาที่เราอาบเสร็จเราก็ออกมาเช็ดตัว
อ๋อแล้วก็เอามาคืนที่นี่
ได้ก็คือว่าเราก็เข้าไปในห้องส่วนตัวนะครับทางด้านนี้นะฮะ
ครับผม อืมครับ
เราได้ผันน้ำจากด้านบนนะครับที่ลงมาสู่ด้านล่างนะครับให้กับนักท่องเที่ยวรองรับนักท่องเที่ยวอาบในตรงนี้นะครับ ความร้อนของน้ำแร่นะครับข้างบนอยู่ที่ 17-52 องศาใช่ไหมฮะ
ครับ
ตรงนี้นะครับจากตัวบ่อเลยนะครับ แล้วพอลงมาด้านนี้ก็อยู่ที่ประมาณ 35-36 องศาในการที่เหมาะสำหรับการอาบด้านล่างนะครับที่ไม่ร้อนเกินนะครับ
คุณผู้ชมตอนนี้ผมอดใจไม่ได้แล้วเพราะว่าเป็นคนที่ชอบน้ำแร่น้ำร้อนมากๆ
ครับผม
ตอนนี้ผมต้องขออนุญาตผู้ใหญ่นะครับไปแช่ตัวแป๊บหนึ่งนะครับ
ครับ ครับ
ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะครับที่ผู้ใหญ่แนะนำผมในวันนี้นะครับ
ครับ ครับผม ครับครับตามสบายเลยฮะครับผม
ครับผมขอบคุณครับ ตามสบายกันครับคุณผู้ชมครับ โอ้โห อากาศดีมากเลยครับคุณผู้ชมครับเช้านี้นะครับผมจะไม่ออกไปเที่ยวไหนเลยครับผมจะอยู่ที่ ลีฟวัลเล่ย์รีสอร์ท นะครับที่ผมเนี่ยมาเช็คอินเข้าพักตั้งแต่เมื่อคืนครับ เอาอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมนะครับไปดูห้องนะครับแล้วก็ไปดูบรรยากาศโดยรวมของที่นี่นะครับและคุณผู้ชมก็จะรู้เองว่าทำไมผมถึงเลือกที่จะอยู่ที่รีสอร์ทแห่งนี้ทั้งวันครับ เจอแล้วครับคุณผู้ชม สวัสดีครับพี่ลิลลี่ครับสวัสดีครับพี่หนูครับ
สวัสดีค่ะน้องสวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมครับและเนี่ยครับพี่ลิลลี่กับพี่หนูนะครับเป็นคนที่จะพาเราเนี่ยไปรู้จักกับ ลีฟวัลเล่ย์รีสอร์ท ให้มากขึ้นครับที่นี่อากาศดีแบบนี้ทั้งปีเลยไหมครับ
ก็ช่วงฤดูหนาวเราก็จะเป็นประมาณนี้เลยค่ะอากาศเย็นสบายมีลมพัดนะคะเพราะเราอยู่เป็นแบบเหมือนเนินเขาอย่างเงี้ยค่ะ
อุ้ย มีลม ครับผม แต่สะดุดหูอย่างหนึ่งเลยก็คือชื่อของที่นี่ก็คือลีฟวัลเล่ย์รีสอร์ท
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ลีฟวัลเล่นี่ได้มาจากไหนครับ
ก็เหมือนเราถ่ายทอดถึงว่าเราอยู่ในหุบเขาใช่ไหมคะแล้วก็เต็มไปด้วยต้นไม้ให้ความร่มรื่นผู้ ลูกค้าที่มาพักก็จะรู้สึกว่าร่มเย็นค่ะ
เอาแล้วอย่างบริการของที่เนี่ยครับมีอะไรบ้างครับ
ก็จะมีห้องพักค่ะ3แบบค่ะแล้วก็จะมีห้องประชุมถึง3ห้องนะคะห้องพักก็จะเป็นแบบว่าให้ลูกค้าได้เลือกได้ด้วยค่ะจะมีทั้งแบบห้อง Superior Double ห้อง Deluxe เตียงเดียวหรือจะเป็นห้องแบบ Room Type ของโมร็อกด้วยอะค่ะห้องประชุมก็จะมี3ห้องจุได้คนได้มากถึงประมาณ300คนเลยค่ะ
โอ้โหพูดมาสักขนาดนี้ ไม่เชื่อครับอยากเห็นภาพแล้วครับว่าห้องที่บอกมาเนี่ยนะครับทั้ง3แบบเนี่ยหน้าตาจะเป็นยังไง
ห้องนี้เป็นห้อง
อันนี้
deluxe ค่ะห้องเตียงใหญ่ถูกต้องค่ะจะเป็นห้องเตียง
ครับผม
double แบบเตียง king size เลย
ครับ อยากจะบอกว่าไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งนะครับของห้องที่นี่ก็คือวิวครับ โอ้คุณผู้ชมครับนี่แหละครับห้องที่ผมได้พักเป็นรูปแบบนี้เลยเมื่อคืนนี้ครับผม
ใช่ค่ะ นี่เป็นห้อง Superior ค่ะค่ะขนาดห้อง32ตารางเมตรก็กว้างเหมือนกันนะคะ
กว้าง
ใช่ค่ะจะเป็นห้อง2เตียงค่ะนี่ไง <laughs> เป็นไงบ้างคะ
นี่
เตียงนุ่มมาก
สบายนะคะสบายนะคะ
ใช่ค่ะ
เนี่ยดูดวิญญาณเวลาเราหลับแล้วเราก็แบบจะตื่นยากมาก
ถูกต้องค่ะลูกค้าหลายท่านจะบอกเหมือนกันค่ะว่าไม่อยากจะลุกออกจากห้องเพราะว่าด้วยความที่เตียงเอยอะไรเอยอะไรเงี้ยเขาแบบนอนสบายใช่ค่ะประกอบด้วยห้องน้ำของเราก็จะเป็นห้องน้ำที่แบบมีทั้งอ่างอาบน้ำแล้วก็มีทั้ง
ครับ
rain shower ที่เป็นห้อง shower ในตัว
แล้วก็วิวสวยอีกแล้วคุณผู้ชมวิวเนี่ยแบบเห็นแบบทะเลสาบข้างหน้าเลย
อันนี้เป็นบ้านสไตล์โมล็อกนะคะก็จะมีทั้งหมด9หลังเลยค่ะแล้วก็มีพื้นที่ตรงกลางบ้านไว้ทำกิจกรรมร่วมกันได้ด้วยค่ะ
โอ้บางทีมากันเป็นแบบหมู่คณะเป็น่เพื่อนๆโอ้โห
หมู่คณะใช ใช่ถูกต้องค่ะใช่เลยสามารถ จองหนึ่งหลังได้เลยค่ะของเราก็จะสามารถจัดโต๊ะจัดอะไรได้หมดเลย
หลังหนึ่งจะมี4 ห้องนะคะจะมี 4
ด้านหน้าบ้าน ใช่ค่ะ
ครับผม
ห้องนอนนะคะ
ครับ
และส่วนโถงกลางก็คือสามารถมาจัดกิจกรรมร่วมกันได้
อ๋อ
ใช่ค่ะ
โอ
ค่ะ
้ สระว่ายน้ำยิ่งใหญ่มากแล้วก็สวยมากครับผม
น้องแฮวพลาดไม่ได้เลยนะคะต้องลงไปให้ชื่นใจเลยค่ะ
ใช่ <laughs>
ได้ครับวันนี้ต้องได้ว่ายน้ำแน่นอนครับ
ค่ะ
เอ๊แต่ทราบมาว่าวันนี้ยังมีกิจกรรมสนุกๆให้ผมทำด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเป็นกิจกรรม adventure ค่ะตื่นเต้นเร้าใจถูกใจน้องแห้วมากๆแน่นอนค่ะ
ผมจะรอดหรือเปล่าก่อน <laughs> แล้วพี่ลิลลี่จะพาผมไปเหรอครับ
เดี๋ยวพี่ส่งต่อให้พี่ไก่นะคะ
อ๋อให้พี่ไก่เป็นคนดูแล
ค่ะจะเป็นผู้ดูแลใช่ค่ะ
ครับ
แต่เดี๋ยวก่อนจะไปเล่นกิจกรรมเราต้องลองท้องกันก่อนค่ะเดี๋ยวพี่จะพาไปทานอาหารของเราเลยตอนนี้อาหารกลางวัน
ครับ
ร่วมเดินทางละไมไปกับมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า AJEV
แล้วก็ถึงเวลาที่เราจะได้ทำกิจกรรมที่เป็นไฮไลท์ของ ลีฟวัลเล่ย์รีสอร์ทแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ สวัสดีครับพี่ไก่ครับ
สวัสดีครับ
พี่ไก่ครับถ้าพูดถึงกิจกรรม
ครับ
adventure ในหนองหญ้าปล้องเนี่ยถือว่ามีที่นี่ที่เดียวเลยไหมครับ
ครับ ใช่ครับมีที่นี่ที่เดียวครับแล้วเราทำมาเป็นเวลา10 กว่าปีมาแล้ว
โอ
นะครับฉะนั้น้ก็เป็นเริ่มเลยเริ่มที่นี่เลยครับ
ครับผม
นะครับ
แล้วกิจกรรมเนี่ยมีอะไรที่น่าสนใจบ้างครับ
ก็ ATV นะครับก็จะมีรถ ATV ที่เรานั่งอยู่นี่นะครับ
ครับ
โหนสลิงข้ามน้ำ300 เมตร
ข้ามจากไหนไปไหนครับ
จากอีกฝั่งหนึ่งมาอีกด้านหนึ่งเลย
300 เมตรเลยเหรอ
300 เมตรและความสูงก็12 เมตร
โอ้โห <laughs>
นะครับพอได้สนุกเลยนะครับแล้วก็มี zipline นะครับก็จะเป็นของเด็ก
ครับ
นะครับก็6ฐานเล็กๆนะครับ เป็นลิงไต่ราวนะครับแล้วก็จะมียิงธนูมีขี่ม้า นะครับแล้วก็จะมีปืนบีบีกัน
อ๋อ
นะครับจะมีทั้งยิงเป้าแล้วก็มีทั้งลงสนาม
โอ้โห โอ้โห
ครับก็สนุกสนานแน่นอน
ครบถ้วนเลยอ่ะวันนี้เราได้แค่ไหนแค่นั้นเอาละครับคุณผู้ชมตอนนี้อุปกรณ์พร้อมทุกอย่างแล้วเราไปขี่รถ
ใช่ครับ
ATV กันครับ
ได้ครับไปลุยกันครับ
พื้นที่ของ ลีฟวัลเล่ย์รีสอร์ทนะครับเขากว้างมากๆก็เลยทำให้มีกิจกรรม adventure หลายอย่างให้เราได้สนุกกันเริ่มลุยตั้งแต่การขี่ ATV เป็นอันดับแรกก่อนที่พี่ไก่เนี่ยนะครับจะพาไปเล่นลิงไต่ราวที่ทำให้คิดถึงการเข้าค่ายลูกเสือเลยครับไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือว่าเป็นผู้ใหญ่ก็น่าจะชอบนะครับเนี่ย ตอนนี้พวกเราทุกคนเตรียมพร้อมที่จะเป็นลิงกันแล้วนะครับคุณผู้ชม ลิงไต่ราว รอลิงไต่ราว มาถึงกิจกรรมตรงนี้ มันเป็นวงกลมเป็นฐานวงกลม
ใช่ครับ
ครับ
6ฐาน
6ฐาน
ใช่ครับ
เราต้องเริ่มจากตรงไหนก่อนครับ
เดี๋ยวเราเริ่มจากโดนัทก่อน
นี่โดนัทเลยตึ้ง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 
ใช่ครับ ใช่ครับแล้วก็เดินต่อไป
อืม
ครับ ตรงนี้เป็นเซตลิงไต่ราว
ลิงไต่ราวนะครับ
ครับลิงไต่ราวครับ
ครับผมคือเน้นสำหรับเด็กๆเลยไหมครับ
ใช่ครับเพราะว่าสูงแค่2 เมตรครับ
อ๋อ
สูงจากพื้นดินซึ่ง safety เลยครับ
ครับผมแล้วผู้ใหญ่ก็สามารถเล่นได้เหมือนกัน
เล่นได้เลยครับเล่นได้เลยครับ
อืม
เพราะจริงๆแล้วเนี่ยเราจริงๆถ้าพูดเป็นกิจกรรมก็คือกิจกรรมรวมนั่นแหละได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่
อ๋อ ครับผม
แต่ว่าเราเน้นเด็กได้ผู้ใหญ่ก็ได้อย่างเงี้ยครับเพื่อไม่ให้อันตรายเกินไป
อืม อืม อ่าได้
ครับ
เ
และแล้วก็มาถึงกิจกรรมไฮไลท์ของเราในวันนี้แล้วนะครับนั่นก็คืออะไรครับพี่ไก่ครับ
Flying Fox ข้ามน้ำ300 เมตร
Flying Fox
ใช่ครับ
ข้ามน้ำ300 เมตร
ใช่ครับ
จากตรงนี้ลงไปนี่เราต้องเดินยังไงครับเนี่ย
อันนี้ไม่ได้นับนะครับที่นับคือจากจุดนี้ข้ามไปฝั่งนู้น 300 เมตร
นั่น ลมเขียวๆคุณผู้ชมไกลๆตรงนู้นน่ะแล้วข้ามไปเลยเนี่ยทะเลสาบ
ที่เดินนี่ไม่คิดนะครับ
ไม่คิดเหรอฮะโอ้โห
300 เมตรคือด้านนู้นนะครับ
ตอนนี้กำลังทบทวนอยู่ครับว่ามือขวาจับอันนี้แล้วก็มือซ้ายรวบอันนี้ไว้ ตื่นเต้นมากครับคุณผู้ชมคือผมจำได้ว่าครั้งล่าสุดเนี่ยและครั้งเดียวด้วยที่ผมเล่นอะไรอย่างเงี้ยก็คือตอนเรียนรด.ครับมันสูงมากตอนนั้นอันนี้คือสูงกว่าแล้วไกลกว่า
จูงมือกันไปเที่ยวทะเลและขึ้นเขาลูกใหญ่
ไม่ว่าที่ไหนจะไปด้วยกัน
เก็บเดือนและดาวมาวางเรียง
บรรยากาศตอนลงมาถึงตรงนี้เนี่ย
เป็นไงบ้าง
feel good มากเหมือนก้าวข้ามความแบบว่าความกลัวของตัวเองนะครับ
<laughs> นั่นไงพี่บอกแล้วไง นั่นแหละครับ
ยังไงวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่ไก่มากๆเลยนะครับ
ยินดีครับยินดีครับยินดีมาก
ที่ พาผมแบบ adventure รอบนี้หมดเลยนะครับ
ๆครับ
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับ ความใฝ่ฝันที่ผมอยากจะโอบกอดกับธรรมชาตินะครับในวันหยุดสุดสัปดาห์นะครับทั้งสนุกทั้งมีความสุขแล้วก็ได้อยู่กับธรรมชาติจริงๆนะครับเนี่ยที่เนี่ยอยู่ใกล้จากกรุงเทพเนี่ยแค่2 ชั่วโมงเท่านั้นเองนะครับ
ใช่ครับ
เตรียมตัวเก็บกระเป๋าแล้วเดินทางมาเที่ยวกันเลย
ยินดีต้อนรับ
ตอนนี้ ยินดีต้อนรับใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
เริ่มติดใจแล้วครับขออีกรอบได้ไหมฮะ
<laughs> ได้สิจัดไป <laughs> ครับ
ขอตัวนะครับคุณผู้ชมบ๊ายบาย
มาทีหลังไปด้วยกันไม่มีเหงา ข้ามแม่น้ำแผ่นฟ้าโลกเป็นของเรา เที่ยวละไม
ขอขอบคุณ LeavesValleyResort โทร 089 811 6931 032 494 202